สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูบีนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันเป็นชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราจะไปดูกันในเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่า นะคะ มาค่ะวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องสถานะของสสารนะคะ เราจะมาดูกันว่าสถานะของสสารเนี่ยสามารถแบ่งออกได้ทั้งหมดกี่ประเภท กี่ชนิด กี่สถานะนะคะอ่ะมาดูพร้อมกันนะคะว่าสถานะของสสารเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสามสถานะ ทีนี้มาดูพร้อมกันนะคะว่าสามสถานะในที่นี้มีอะไรบ้างอ่า สถานะที่หนึ่งได้แก่สถานะของแข็ง สองเลยก็จะเป็นสถานะของเหลว สามก็จะเป็นในเรื่องสถานะแก๊สอ่าทีนี้เราจำได้ไหมคะว่าสถานะของแข็ง สถานะของเหลว และสถานะของแก๊สแต่ละอย่างเนี่ย มี รูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร มีปริมาตรเป็นแบบไหน มีมวลเป็นอย่างไร อะไรต้องการที่อยู่ไม่ต้องการที่อยู่จำได้ไหมคะ อ่า ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะว่าสถานะแต่ละสถานะเป็นอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยในตัวที่หนึ่ง อ่ะอันนี้เป็นอนุภาคของสสารจำได้ไหมคะว่าอนุภาคของแข็งอนุภาคของเหลวและอนุภาคแก๊ส เป็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูข้างในกันว่าภายในแต่ละอนุภาคเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าดูตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสมบัติของของแข็ง เป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ คือไม่สามารถใช้มือ หรือวัตถุชนิดอื่นเนี่ยทะลุผ่านได้ ไม่สามารถบีบหรือทำให้มีขนาดเล็กลงได้อ่ะอย่างเช่นครูบีถือหนังสือครูบีถือหนังสือเรียน ถามว่าหนังสือเรียนของเราเนี่ยสามารถใช้มือจิ้มทะลุผ่านได้ไหมคะอ่าก็ไม่ได้ ถามว่าเราสามารถบีบออกมาแล้วให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ได้ไหมคะ อ่าก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมบัติทางกายภาพในเรื่องของแข็งเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่สามารถทำอะไรให้มันทะลุผ่านหรือไม่สามารถบีบได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ไปดูกันว่าสมบัติที่เป็นของของแข็งเนี่ยดูตัวที่หนึ่งเลยนะคะ เราไปดูว่ามวลที่เป็นของแข็งเป็นอย่างไร มวลคืออะไรอ่ามวลที่เป็นลักษณะของของแข็งเขาบอกว่า สิ่งที่มีการจัดเรียงตัว สิ่งที่เรียงตัวกันชิดอย่างหนาแน่น เรียงกันเป็นอย่างเป็นระเบียบ มีแรงยึดเหนี่ยวกันระหว่างมวลที่มากกว่าสถานะอื่นๆ เพราะฉะนั้นมีอยู่ทั้งหมดสามสถานะเนี่ย แน่นอนค่ะว่าสถานะที่หนึ่งหรือว่าสถานะที่เป็นของแข็งเนี่ย มีการเรียงตัวหรือว่ามีการแรงยึดเหนี่ยวที่มากที่สุดนะ นอกจากมวลแล้วทีนี้เราไปดูต่อนะคะว่ามวลแล้วมีอย่างอื่นคืออะไรอ่า ตัวต่อไปก็คือต้องการที่อยู่ เราไปดูนะคะว่าอะไรที่ต้องการที่อยู่บ้างอ่า ยกตัวอย่างเลย ต้องการที่อยู่ในเรื่องของของแข็งเนี่ยก็คืออย่างเช่น ถ้าเรานำหินใส่ในแก้วใบหนึ่ง มีแก้วน้ำอยู่หนึ่งใบนะ แล้วเรานำก้อนหินเนี่ยใส่ลงไป ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่จนกว่าก้อนหินจะเต็มแก้ว แน่นอนค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าอะไรต้องการที่อยู่คะ ก้อนหินหรือว่าแก้วต้องการที่อยู่ อ่า สิ่งที่ต้องการที่อยู่ก็คือก้อนหิน ถามว่าก้อนหินเนี่ยถ้าเราใส่ไปในก้อนที่หนึ่ง แน่นอนค่ะว่าแก้วอ่ะมันเหลือที่ว่างอยู่ เพราะฉะนั้นแก้วเหลือที่ว่างอยู่ ก้อนหินก็ต้องการที่อยู่ เราก็เอาก้อนหินเติมลงไป ใส่ลงไปในแก้วจนกว่าจะเต็มแก้วแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสิ่งที่มันต้องการที่อยู่ที่เป็นสมบัติในเรื่องของของแข็ง อ่า ต่อไปเราไปดูในส่วนที่เป็นคำว่า รูปร่างและปริมาตร ดูนะคะว่ารูปร่างและปริมาตรของของแข็งเนี่ยเป็นอย่างไร เขาบอกว่ารูปร่างและปริมาตรเนี่ยคงที่ รูปร่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ในภาชนะแบบไหนก็อยู่แบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินเป็นก้อนแบบไหนก็มีลักษณะเป็นก้อนแบบนั้นใช่ไหมคะ หนังสือมีแบบไหนก็เป็นแบบนั้น อ่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะว่าตัวอย่างที่เป็นสมบัติของของแข็งเนี่ยมีอะไรบ้างที่เห็นได้ชัด นอกจากหนังสือนอกจากก้อนหินแล้ว อ่า ตัวอย่างที่เป็นสถานะของของแข็งก็อย่างเช่น ลูกปิงปองใช่ไหมคะ ลูกปิงปองที่เราใช้ในการเล่น นอกจากลูกปิงปองแล้ว อ่า หนังสือที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นสมุดหรือว่าหนังสือ ต่อไปก็จะเป็นเกลือน้ำตาลใช่ไหมคะ ที่อยู่ใน อ่า ห้องครัวที่เอาไว้ใช้ปรุงอาหาร พวกนี้ก็จะอยู่ในสถานะที่เป็นของแข็ง นอกจากน้ำตาลแล้ว อ่า ก้อนหินที่เราพูดไปเมื่อกี้ ต่อไปเราจะไปดูในหัวข้อที่สองนะคะว่าสมบัติที่สองคือสมบัติของของเหลว เขาบอกว่าสมบัติของของเหลวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นลักษณะทางกายภาพเหมือนกัน สามารถใช้มือหรือนิ้วเนี่ยทะลุผ่านได้ สามารถบีบหรือทำให้มันมีขนาดที่เล็กลงได้ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เราไปดูมวลกันว่ามวลของของเหลวเนี่ยเป็นอย่างไร อ่า เขาบอกว่ามวลก็คือลักษณะของของเหลวที่อยู่ห่างกัน มวลจะไม่อยู่ยึดติดกันเหมือนกับของแข็ง จะทำให้เคลื่อนที่ได้ง่ายในระยะที่ใกล้ อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรดี ที่อยู่ในลักษณะที่ใกล้ อ่า อยากรู้เราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยว่าอะไรที่มีมวลอะไรต้องการที่อยู่ที่เป็นของของเหลวบ้าง อ่า ต้องการที่อยู่นะคะ ครูวีก็ยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ อย่างเช่นเราเทน้ำใส่ในภาชนะ น้ำก็อยู่ในรูปทรงตามภาชนะ อย่างเช่นครูบีเทใส่แก้วใบที่หนึ่ง เทแก้วใบที่หนึ่งไปใส่ในภาชนะที่สองอาจจะเป็นอ่าขวดรูปชมพู่ แน่นอนค่ะว่าอะไรเปลี่ยนแปลงคะ อ่า ภาชนะเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คืออะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ ก็คือปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือภาชนะที่ใช้ในการบรรจุ ต่อให้ภาชนะจะใหญ่แค่ไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือปริมาตรใช่ไหมคะ โอเค ดูต่อไปเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นรูปร่างและปริมาตรใช่ไหมคะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้ อ่า ดูนะคะ นี่ค่ะ ภาชนะและรูปร่าง มีการเปลี่ยนแปลง มีการคงที่ แต่อะไรคงที่นะ อ่า ปริมาตรคงที่ แต่ภาชนะเปลี่ยนแปลง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างพร้อมกัน อ่า อย่างเช่นน้ำ นอกจากน้ำแล้วมีอะไรอีกคะที่เป็นสถานะของเหลว อ่า น้ำมันพืช นอกเหนือจากน้ำมันพืช น้ำมันที่เราใช้ในการเติมรถก็ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซิน น้ำมันแก๊สต่างๆที่เราใช้ในการเติมลงไปในรถของเรา นอกจากน้ำมัน นอกจากน้ำแล้ว อ่า แอลกอฮอล์ที่ใช้ในการล้างแผลก็จัดไว้ในส่วนที่เป็นของเหลวเหมือนกัน อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปเราไปดูในส่วนที่สาม หรือว่าสมบัติที่สามก็คือสมบัติของแก๊ส เราไปดูพร้อมกันนะคะว่าสมบัติที่เป็นของแก๊สเนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าสมบัติของแก๊สก็คือสิ่งที่สามารถทะลุผ่านได้ง่าย ผ่านได้ง่าย ง่ายชัดเจนเลย สามารถบีบอัดได้ง่าย ทำให้มีขนาดเล็กลงก็ได้ หรือเราจะทำให้มีขนาดใหญ่ก็สามารถทำได้ จำได้ไหมคะ จำได้ไหม คิดออกหรือยังว่าอะไรที่สามารถทำให้มีขนาดเล็กก็ได้ ทำให้มีขนาดใหญ่ก็ได้ ถ้าเราอยากรู้ไปดูในส่วนแรกเลย ไปดูในส่วนที่เป็นคำว่ามวล อ่า เรามาดูนะคะว่ามวลที่เป็นแก๊สเนี่ย เขาบอกว่าลักษณะของแก๊สเนี่ยจะจัดเรียงตัวกันอย่าง เป็นไงคะ ยึดติดกันเหนียว ใช่ไหมคะ มี อ่า มีแรงยึด มีแรงยึดเนี่ยอย่างเหนียว ระหว่างมวลจะน้อยมาก ทำให้มวลเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ อ่า อีกครั้งนะ มีแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยระหว่างมวลได้น้อยมาก ทำให้มวลเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ คำว่ายึดเหนี่ยวได้น้อยก็คือ มันไม่ได้มีการมาเรียงชิดติดกันเหมือนกับของแข็งใช่ไหมคะ แต่ว่ามวลที่เป็นแก๊สเนี่ยจะมีการกระจายตัวกันอยู่ ไม่ได้มาเรียงชิดติดกัน จึงทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ง่าย หรือว่าเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ทีนี้ไปดูว่าอะไรต้องการที่อยู่ที่เป็นแก๊สบ้าง อ่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เราเคยไหม เคยเล่นไหมคะว่า เอ๊ะ เอากระดาษเนี่ยใส่ไว้ในก้นแก้ว ทำการพิสูจน์โดยการที่เอาแก้วเนี่ยคว่ำลง แต่ไม่ได้คว่ำลงบนพื้นเปล่าๆนะ คว่ำลงในกระมังหรือว่าในภาชนะที่มีน้ำอยู่ แล้วเราดึงขึ้น เวลาเราดึงขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ากระดาษเนี่ยไม่เปียกน้ำ เนื่องจากในแก้วเวลาเราคว่ำลงเนี่ยภายในแก้วมีอะไรคะ อ่า ภายในแก้วเนี่ยมีอากาศอยู่ด้านใน จึงทำให้กระดาษที่ติดอยู่ก้นแก้วเนี่ย เป็นไงคะ ไม่เปียก อ่า นอกจากต้องการที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าอากาศที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็ต้องการที่อยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูว่า สมบัติที่เป็นแก๊สเนี่ยรูปร่างและปริมาตรจะเป็นยังไง จะคงที่ไหม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง อ่า เขาบอกว่ารูปร่างและปริมาตรของแก๊สเนี่ยนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ ไม่ว่าภาชนะจะเป็นแบบไหนก็เปลี่ยนแปลงตามแบบนั้น อ่า เราไปดูตัวอย่างกันเลย อ่า เห็นไหมคะ เราเคยเล่นไหมลูกโป่งอะ ไม่ว่าจะเป็นลูกโป่งลักษณะแบบนี้ ลูกโป่งที่เป็นรูปหัวใจ ลูกโป่งที่มีลักษณะเป็นยาวๆ ถามว่าลูกโป่งแต่ละแบบเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันไหมคะ อ่า มีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน นอกจากมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันแล้ว ทีนี้ไปดูต่อนะคะ นอกจากลูกโป่งแล้วมีอะไรเพิ่มมาอีก อ่า บอลลูนใช่ไหมคะ ลักษณะของบอลลูนเนี่ย ถามว่าเราอัดแค่ลมเข้าไปอย่างเดียวไหมคะ อ่า บอลลูนเนี่ยต้องเป็นแก๊สใช่ไหมคะ ต้องอัดแก๊สเข้าไปในจำนวนที่มากหรือว่าในปริมาณที่มากถึงจะทำให้บอลลูนเนี่ยเป็นไงคะ อ่า สามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ ต่อไปเราไปดูอันดับสุดท้ายเลย อ่า เมื่อเราอธิบายไปแล้วว่า สมบัติที่เป็นของแข็งของเหลวและแก๊สทั้งสามอย่างเนี้ย มีลักษณะเป็นแบบไหน มีมวลเป็นอย่างไร อะไรต้องการที่อยู่ อะไรไม่ต้องการที่อยู่ จำได้ไหมคะ คุณครูก็มีงานมาให้เราทำหนึ่งชิ้น งานที่จะให้ทำวันนี้ก็เป็นในเรื่องสถานะของสสาร เพราะฉะนั้นครูบีจะให้เราเนี่ยตอบคำถามจากที่เราเรียนไปวันนี้ ลองตอบคำถามดูนะคะ คำถามของครูบีมีให้วันนี้มีทั้งหมดสามข้อ สามข้อวันนี้ลองดูข้อที่หนึ่ง ลองตอบดูนะคะว่าอนุภาคของของแข็งเนี่ย หรือว่าของเหลวเนี่ย สองอย่างเนี้ยมีความแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันแบบไหน ลองตอบมานะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุดวิทยาศาสตร์ แล้วนำไว้ส่งคุณครูวันที่เปิดเรียนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวกลับย้อนไปดูคลิปของคุณครูตอนครั้งแรกแล้วเดี๋ยวค่อยมาตอบคำถามนะคะ ลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุดวิทยาศาสตร์ พร้อมกับนำไว้ส่งวันที่เปิดเรียน อ่า สำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ